สำหรับวันนี้นะครับ ปี 2565 เดือนสุดท้ายของปีแล้วเดือนธันวาคม นะกลางเดือนด้วย Lung-Pho-Or เฉียดฉายเข้ามา ฝั่งชายแดนกัมพูชา นะก็คือประเทศเขมรหรือกัมพูชานั่นเอง นะ มันก็ เดินเที่ยว ตลาดเสื้อผ้ามือสอง นะขายรองเท้ามือสองที่ใหญ่ที่สุด แถบนี้สักหน่อย นะครับ พาพวกเราเดินนะใช้คำว่าเดิน ไปดูเลยนะครับไปดูกัน จากที่จอดรถหน้าถนนสายเมนข้างหน้านะครับ ข้างหน้า ก็เดินเข้าไปตรงเข้าไปนะจะเป็นแยก นะที่เห็นข้างหน้าฝั่งไกลๆนู่นนะครับ ก็คือประเทศเขมรระวัง <laughs> อย่าเดินล้ำเข้าไปนะทหารจับ นะทหารเขมรจับไปเรียกค่าไถ่ไม่รู้เรื่อง นะครับลงจากรถบัสนะนี่ นะ รถทัวร์ รถ เดินนั่นเน้นข้างหน้าก็คือทางที่เรามาอยู่นะรถก็หันหัวออกเตรียมเดินทาง หลังจากพวกเราจับจ่ายใช้สอยหรือเที่ยวกันเสร็จ Lung-Pho ไม่ได้ซื้ออะไรหรอกเพราะมาหลายคนแล้วนะครับแล้วก็โรงเกลือก็มีสาขา
ต้องระวังรถราด้วย
กันทั่ว นะครับ ซึ่ง
ต้องระวังรถระวังอะไรกันด้วย
ระหว่าง
ครับ
ชมไป Lung-Pho ก็ปูพื้นฐานให้คนที่ไม่เคยมาหรือไม่รู้
เลี้ยงเช้าเกิน นะครับ
สักนิดหนึ่งว่าตลาดโรงเกลือมันคืออะไร นะ เป็นตลาดชายแดนบ้านคลองลึกนะอยู่บ้านคลองลึก หรือที่เขาเรียกว่าตลาดโรงเกลือนะ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นตลาดที่มีพรมแดนติดกับประเทศกัมพูชาหรือเขมรนะหรือประเทศเขมร เป็นที่รู้จัก กันในนาม ตลาดขายเสื้อผ้ามือสอง นะซึ่งสินค้า แรกๆจากเดิมแล้วก็เข้ามาจาก ประเทศกัมพูชาหรือประเทศเขมร ซึ่ง เดิมตรงนี้นะครับ เดิมตรงนี้ เคยเป็นพื้นที่ที่ใช้ในการเก็บเกลือนะเกลือสมุทรหรือเกลือทะเลนะเกลือทะเลก็เรียกว่าเกลือสมุทรนั่นแหละเป็นเม็ดๆนะครับ ของประเทศไทย นะ เพื่อนำไปขายให้กับ ประเทศกัมพูชาหรือประเทศเขมร นะ ก็เลย เอาเกลือมาเก็บไว้ตรงนี้ก่อนเขาก็เลยเรียกว่าโรงเกลือ ต่อมาเนี่ยการใช้เกลือ ลดน้อยลง หรือว่ามีการ ใช้สิ่งทดแทนหรือว่านำข้าวจากตรงอื่นเพราะการคมนาคมนี่สะดวกปัจจุบันนี้นะครับมาได้จากหลายทิศหลายทาง นะความสำคัญ ในการใช้เกลือก็ลดลงนะ สังเกตดูว่าไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เห็นเกลือสักทีไม่เห็นโรงเกลือสักที นะ เนื่องจากว่า บางครั้งเนี่ยนะที่ว่าลดการใช้เกลืออาจจะว่า เกิดการต่อสู้ภายในประเทศ กัมพูชานะระหว่างเขมรสองสามฝ่ายนะ ก็ไปหาประวัติอ่านเอาเองนะครับเพราะว่าใน แถบนี้นะแถบอินโดจีนแถบนี้เนี่ยเคยมีการสู้รบกันอยู่ นะครับสมัยก่อนนะ ประมาณสักพ.ศ. 2522นะ ถึง 2536 ก็เลยการใช้เกลือนี่ ได้ลดน้อยลงพอปัจจุบันเนี่ยสงครามสงบ นะก็เลยเปลี่ยนสภาพมาเป็นตลาดดังที่เราเห็นเนี่ยนะเราเห็นเนี่ย นะครับ ซึ่ง ตลาดโรงเกลือหรือว่าตลาดชายแดนบ้านคลองลึกเนี่ยนะครับ อยู่ บ้านคลองลึกตำบลท่าข้ามนะครับ อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วซึ่งสมัยก่อนติดจังหวัดปราจีนบุรีนะพอเขาแยกจังหวัดใหม่ นะ อำเภออรัญญประเทศเนี่ยก็คือเป็นจังหวัดสระแก้วนะครับติดจังหวัดสระแก้ว ซึ่งตลาดเนี้ยห่างจาก ตัวอำเภออรัญประเทศนะครับ ประมาณสัก6 กิโลเมตรได้แหละนะครับเพราะว่าขี่รถมาไม่ไกลเพราะ Lung-Pho-Or ก็พักอยู่ใน ตัว อำเภออรัญประเทศนะครับ ในตัวอำเภอก็ขี่รถมาแป๊บเดียวนะซึ่งเป็นพื้นที่ที่ติดกับ ประเทศนะกัมพูชานะ ด้านบ้านปอยเปตนะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะมีด่านข้ามด่านผ่านแดน นะครับ ด่านชายแดน นะ ซึ่งบ้านปอยเปตเนี่ยนะครับก็มีชื่อเสียงอยู่นะครับ ซึ่งติดกับอยู่ในจังหวัด บันทายมีชัยนะ Lung-Pho ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะอ่านว่าบันทายมีชัยนี่ นะของ เขมรหรือว่ากัมพูชานะครับ ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับ ซึ่งผู้ประกอบการค้านี่ ว่ากันว่าส่วนใหญ่จะเป็น ชาวเขมรหรือกัมพูชา Lung-Phoสังเกตดูว่าการพูดจาอะไรเนี่ยนะ ลิ้นแข็งๆอยู่ ซึ่ง เป็นผู้ประกอบการค้ารายย่อยหรือรายเล็กๆแต่ปัจจุบันนี้นะมีนายทุน นะ มีนายทุนของเวียดนามนะของประเทศเวียดนาม นะ ซึ่งเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่เนี่ยเข้ามาแทนที่ชาวกัมพูชา นะ ซึ่งชาวกัมพูชาเนี่ย เงินทุนน้อยก็เป็นผู้ค้าขายรายย่อย ทีนี้ บทบาทของชาวเวียดนามเนี่ย เริ่มมีบทบาทขึ้นเรื่อยๆเพราะเป็นนายทุนใหญ่นะครับเข้ามา เทคโอเวอร์กิจการหรือเข้ามาขาย แทนคนเขมรหรือคนกัมพูชา นะครับ ซึ่ง ตรงนี้นี่เป็นพื้นที่ที่ ต้องระมัดระวังเรื่องความมั่นคง ของประเทศเหมือนกันนะครับ เพราะว่า บางครั้งนี่ ชาวกัมพูชาก็ขับรถเข้ามาเติมแก๊ส มาซื้อแก๊สหุงต้ม มาเติมน้ำมันในไทยนะครับ แต่เติมแล้วเนี่ยใส่รถเต็มเพียบ แล้วเอาไปขายต่อในประเทศกัมพูชา ซึ่ง ไม่ต้องเสียภาษีไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเพราะใส่ในรถ นะซึ่งตรงนี้ทำให้ ต้องจับตามองเกี่ยวกับธุรกิจกับความมั่นคงของประเทศ นะซึ่งผู้บังคับใช้กฎหมายก็ต้องเคร่งมาดูในตลาด กันบ้างนะเดินชมตลาดกันนะครับเดินชมตลาดโรงเกลือกันบ้าง นะหรือตลาดชายแดน นะหลังจากนั้น ก็มีแต่ เขาแบ่งเป็นโซนเป็นซอยเป็นอะไรซึ่งปัจจุบันนี้ นะ ใหญ่โตมโหฬารมากเดินวันหนึ่งก็ไม่หมดถ้าเดินนะ Lung-Phoก็เอาคร่าวๆซึ่งมีตลาด อยู่2-3ตลาดนะนี่ตลาดเบญจวรรณ นะครับก็มีลาน ทำกิจกรรมอะไรอยู่นะครับ ซึ่ง แล้วก็โซนนี้เป็นโซนใหม่นะครับเป็นตลาดใหม่นะ สมัย Lung-Pho มาตอนแรกๆมันก็ไม่มีนะนี่เห็นไหมนี่ก็เป็นตลาดอีกตลาดหนึ่ง นะครับอยู่ใน โรงเกลือเนี่ยตลาดโรงเกลือเนี่ยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็น หลังๆนี้แหละนะครับเป็นที่คัดแยกเสื้อผ้ามือสองที่ซ่อมแซม นะครับ เป็นสถานที่ที่สำหรับซ่อมแซมเสื้อผ้า มือสอง เพื่อบรรจุเป็นกระสอบ จัดจำหน่ายในแถวนี้แหละยัง ยังคัดแยกกันไม่เสร็จเลย Lung-Pho-Or ก็เคย ครั้งหนึ่งที่มาครั้งก่อนเนี่ยก็เคยหลุดเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้นี่ที่เสร็จก็ขายเห็นไหมถูกๆตัวละ10 บาทนะครับไม่ใช่กองละ10 บาทนะ Lung-Pho-Or ถามมาแล้ว นะ กว่าจะกวางกันรู้เรื่องนะครับ ซึ่งบางครั้งนี่ตรงนี้แหละพ่อค้าแม่ค้ามาติดต่อนะครับ แล้วก็ เขาขายส่งเข้าไป นะครับ กลับเข้าไปในเมืองไทย บรรจุเป็นกระสอบหลังจากซ่อมแซมเรียบร้อยเนี่ยเพราะฉะนั้น สินค้าที่ได้ไปบางครั้งก็เป็นของมือสองที่เป็นยี่ห้อดังๆแบรนด์ดังๆว่ากันว่าโรงเกลือเนี่ยเป็นสถานที่ที่ มีสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์มากที่สุดนะครับ ใหญ่ที่สุดมากที่สุด นะก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเห็นว่ามีสินค้าใหม่ๆมีสินค้าเกี่ยวกับไฟฟ้าเบ็ดกระเป๋าอะไร เพราะสินค้าใหม่ๆนะครับ บางครั้งเนี่ย ก็เอาออกมาจาก ในประเทศไทยนั่นแหละนะครับที่ผลิตในประเทศไทยแหละ ก็เอามาขายที่นี่บางครั้งก็ข้ามแดนมาหนีข้ามแดนมา บางครั้งมาจากจีนนู่นซึ่งเป็นสินค้า ละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่งเอามาขายกันบางครั้งก็ทำปลอมทำเลียนแบบ แล้วก็ติดกราของเขาเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละ มีผลประโยชน์มากมายเกี่ยวกับ สินค้า ที่เลียนแบบลอกเลียนแบบนะผิดกฎหมายลิขสิทธิ์ละเมิดลิขสิทธิ์นั่นเอง นะครับ ก็ต้องฝากไว้กับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะเราไปนี่ ต้องต่อราคาให้ดีนะครับตรงนี้นะครับ บางครั้งบอกราคาผ่านมากเกินไป พอซื้อมากลับมาถึงบ้านเอ้า ที่บ้านราคาถูกกว่า เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะเพราะเล่ห์เหลี่ยมของพ่อค้าแม่ค้านี่ บางครั้งแต่บางคนเขาก็ ซื่อสัตย์ต่อลูกค้านะแต่ว่าหลายหลายคนนี่ก็เล่ห์เหลี่ยมมาก เพราะฉะนั้น ดูสินค้าให้ดีนะบางทีเราก็หยิบเอาสินค้าที่เห็นว่าเขาตั้งโชว์ไว้ พอเราจ่ายตังค์เสร็จเนี่ยเผลอนี่ Lung-Pho เคยเจอนะครับ โดนสินค้า อีกชิ้นหนึ่งที่ไม่ใช่เราเลือกนะซึ่งคุณสมบัติ เกรดอะไรนี่มัน แย่กว่า ที่เราเลือกมากนะเมื่อกี้ก็เป็นเบ็ดตกปลานะครับเบ็ดตกปลาซึ่งตรงนี้ก็ถูกพอสมควรถ้าต่อให้ดี นะเอาตัด นะขี้เกียจเดินไปตามซอยแล้วเพราะซอยเยอะมากตัดเข้าไป จะออกไปถนนที่รถ อยู่กันแหละนะครับที่รถจอด พอตัดปั๊บเนี่ยโซนนี้นะโซนข้างหน้านี้เป็นโซนที่ขายรองเท้ามือสอง นะครับขายรองเท้ามือสองจะเห็นว่า เขานั่งตกแต่งขัดเช็ดถู ซ่อมแซมรองเท้า ฝีมือมากฝีมือดีมากเลยพวกนี้นะครับนายช่างแต่นี้นะประสบการณ์สูงเนี่ย บางคู่เนี่ยเหมือนรองเท้าใหม่เลยนะครับ ดูไม่ออกเลยกับรองเท้าใหม่เห็นไหมเสร็จแล้วก็ใส่กระสอบเหมือนกันนะครับใส่กระสอบเหมือนกัน ก็ เดินไปเรื่อยๆนะครับเดินกันไปเรื่อยๆเอาละครับ คิดว่าพอสมควรแล้ว นะ เที่ยวไปจนทั่วหมดรอบแล้วแต่ว่าในซอยต่างๆไม่ได้เข้ากันเองซอยต่างๆก็สินค้าก็เหมือนกันแหละนะครับเป็นสินค้ามือสอง สินค้าใหม่ก็มีบ้างนิดหน่อย สำหรับคลิปนี้ นะก็คงจะ พาชมตลาดอย่างเดียวก็ขอให้พวกเราทุกคน จงโชคดีโชคดีและโชคดีกันทั่วหน้าทุกคน อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตาม YouTube ช่อง Lung-Pho-Or ให้ Lung-Pho-Or ด้วยนะครับ สวัสดีครับ